สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็กลับมาพบกับงานจกผ้าคือเก่านะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนมุมเนาะ เปลี่ยนหันมาดูมุมทางนี้บ้าง เพราะว่าดูมุมข้างๆมาก็บ่อยละ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ตาม step ของมัน ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ตอนนี้ ใส่ไปเรื่อยๆ เพราะว่างานนี้มันเป็นงานละเอียดงานช้า ทำไวก็ไม่ได้ สายตาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็สู้ตายอยู่นั่นแหละ <laughs> ถ้าไม่ทำงานนี้ก็ไม่รู้จะไปงานไหน เพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่แบบ เหมือนงาน เหมือนจะดูเหมือนเป็นงานสบาย แต่ก็ไม่สบาย เหมือนจะเป็นงานเบา งานเบา งานเบา แต่มันก็มีความหนักต่างกันไป มันหนักตรงที่ว่าเวลาเราทำเราต้องเกรงนะคะ เราต้องเกรงตัว เกรงแขน เกรงคอ ซึ่งมันก็จะมีปัญหากับร่างกายเกี่ยวกับเส้นเอ็นกระดูก เราก็ต้องคอยคลายตัวเป็นระลอกระลอก เพราะว่างานเนี่ยจริงอยู่มันดูเหมือนงานสบายๆนั่งอยู่ในร่ม แต่มันก็ไม่ได้สบายนะ เพราะว่ายังมีคนที่เขา ชอบทำงานออกแดดบุกป่าฝ่าดงอีกเยอะแยะมากมายที่เขา ไม่กล้าที่จะมาทำตรงนี้ ไม่ใช่ไม่กล้านะ ก็คือเขาไม่เอาเลย เขาไม่สู้ แต่เขาสู้แดดสู้ลมสู้ฝน เขาฝ่า อะไรกลางดงเข้าไปได้หมดนะ งานหนักงานแดด แต่ว่างานในร่มแบบทอผ้าเขาไม่สู้ <laughs> นี่แหละคนเรา มันก็ถนัดต่างกันไป แต่ว่างานทุกๆงานไม่มีงานไหนที่เบานะคะ ทุกงานจะมีความหนักหน่วง ในตัวของมันเสมอ เหมือนของสาวดอย อาจจะต้องใช้แบบการเกรงร่างกายหนัก แล้วก็ใช้สายตาหนัก จะต้องใช้สายตาในการเพ่งนะคะ เพ่งหนัก แล้วก็ต้องใช้สมองความจำ ก็คือต้องคอย จดจำลายผ้า หนักหน่อย <laughs> ก็ถ้าใครที่ได้เคยลองนะ ได้เคยลองทำตรงนี้ดูแล้วอะ สาวดอยว่าเขาก็จะรู้เนาะ เขาจะรู้ว่างาน ทอผ้าเนี่ย มันจะอยู่ในโหมดไหนเป็นยังไง แต่ว่าถ้าใครมีโอกาสได้มา เยี่ยมสาวดอย อยากจะลองทำดูก็มานะ เดี๋ยวสาวดอยจะนั่งสอนเก็บ แต่อันที่จริงถ้าเราจะฝึกจริงนะ จะฝึกการทอ จะฝึกตั้งแต่เราต้อง step แรกเลย เราต้องเริ่มตั้งแต่ step แรก ก็คือเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลย สืบผ้าเลย สืบเสร็จแล้วก็มาสเต็ป ค่อยๆนับหนึ่งเพราะว่าลายผ้าเนี่ยถ้าเราจะมาเรียนจกนะอยู่ๆเราจะมานั่ง จับงานของเขาต่อเลยเนี่ยถึงจะเป็นลายที่เราเป็นอยู่แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นคนสตาร์ทเนี่ยมันจะยุ่งยากสักหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีคือเราต้องเริ่มตั้งแต่ step แรกเราเป็นคนทำเองวางเองทุกขั้นตอน นั่นแหละมันจะทำให้เราจำได้แม่นแล้วก็ไปได้ไวกว่า เอ้ยนี่ก็ นี่แหละ ทุกๆสายงานอาชีพ ล้วนมีความยากง่ายหนักเบา เหมือนกันนั่นแหละอาจจะต่างกัน บางคนเขาทำงานในห้องแอร์ก็ใช่ว่าจะสบายนะทำงานในห้องแอร์ มันก็อาจจะเจอแรงกดดันต่างๆนานา แบบของสาวดอยนี่ก็จะเป็นงานอิสระเสรีเนาะไม่มีใคร คอยควบคุมอ่ะเป็นเจ้านายของตัวเอง แต่ก็จะมีเหมือนจะมี เจ้านายอีกต่อหนึ่ง <laughs> เจ้านายอีกต่อหนึ่งก็คือเจ้าของโรงทอที่เขาหาออเดอร์ให้เราทำ แต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งยากวุ่นวาย แจกงานแล้วที่เหลือเราก็มาเป็นนายของตัวเอง ควบคุมกำกับ แสดงเอง <laughs> กำกับเองแสดงเองแล้วทีนี้ <laughs> อากาศก็ร้อนร้อนนะช่วงเนี้ยโดยเฉพาะตอนบ่ายตอนกลางวัน เราสาวดอยนี่ก็โอ้โหบางทีก็เบรกนะไม่ไหวนะต้องเบรกไปนอนหานอนพักหาอะไร เพราะว่าเอาแต่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ไหว อยู่ข้างในห้องมากไม่ได้ร้อน <laughs> โทรมาโลดดอกเว้า บ่ยอมวางหู เอิ้นมาอวดหมู่ให้เขาหูอยู่ในวง เรา เอ่ยคำฮัก คักหลายตอนที่พี่เมา บ่อึดแต่แนวสิเว้า ยกย่องเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า ในใจ คงไม่มีน้อง คงเก็บไว้ เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแกล้มผสมโซดาให้อ้ายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากัน แค่วันพี่เมา ร้องเพลงแก้ร้อน <laughs> มันแก้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ บทที่กำลังต้องการสมาธิพอดีก็จะประมาณนี้ ทุกคนเนาะมีวิธีที่จะเรียกสมาธิต่างกันไป เหมือนสาวดอยเวลาบางทีนั่ง จกผ้าผิดแก้ผ้านั่งแก้งานผ้าก็ เฮ้ยมันนะร้องเพลงคือร้องเพลงบางทีนะร้องเพลงนะตัวเองร้องเองไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกก็ร้องไปตามพฤติกรรม เหมือนถูกมั่งผิดมั่งไม่รู้เลย ร้องเพลงเรียกสมาธิ ตาก็จ้องงาน ปากก็พร่ำไปไม่รู้พร่ำอะไร แต่ว่าถ้าเวลาเราจะพูดอย่างเงี้ยพูดอะไรสักอย่างเราก็ต้องใช้หัวคิดด้วยเพราะฉะนั้นในขณะที่เราใช้หัวคิดในการพูดแล้วก็ทอผ้าไปด้วย อันนั้น จะต้อง แสดงว่าไม่ใช่งานแก้นะเพราะว่าถ้าเราเวลาเราจะแก้ถ้าเราจกผ้าผิดเราจะแก้เราต้องใช้สมาธิ ใช้ความคิดไงความคิดในการแก้ไข เราก็เลยจะ พูดอะไรที่มันต้องคิดเราจะคิดอะไรในพร้อมกันไม่ได้ไง แต่ว่าเหมือนเพลงที่มาร้องเนี่ยคิดไปร้องเราคิดเนี่ยเราร้องเพลงนี่เราร้องไปตามพฤติกรรมนะเพราะว่ามันอยู่ในสัญญาข้อมูลความจำของเราอยู่แล้วเราร้องไปอย่างนั้นแหละถูกผิดไม่รู้คือเราไม่ได้สนใจว่ามันจะถูกจะผิด ร้องไปตาม ที่มันเหมือน มันอัตโนมัติของมันเองว่าอย่างนั้นเถอะเนาะ เนี่ยเห็นไหม กว่าจะได้แต่ละดอกกว่าจะได้แต่ละเส้น แต่มันก็มีความสุขนะมันเป็นงานที่เราชอบงานไหนถ้าเราชอบเรามีใจรักที่จะทำมันอะ ต่อให้มันหนักมันเหนื่อยมันยากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสาวดอยคิดแบบนี้นะ ก็เหมือนท่านอื่นๆที่รักงานชอบงานไหนก็จะใส่ใจทำมัน คนอื่นอาจจะมองว่ายากแต่คนที่เขารักในงานนั้นๆก็จะไม่ยากเกินไป หรือถึงยากเกินไปก็ไม่ยากเกินไปกว่าใจของคนที่มีใจจะทำได้เนาะเขาก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นอะไรก็ตามเนาะเห็นไม่ว่าจะเห็น การกินอยู่หรืออะไรใดๆของคนอื่นสำหรับเรามันอาจจะไม่ แต่สำหรับเขามันอาจจะ ยังไงล่ะสำหรับเขามันอาจจะเป็นอะไรที่ปกติธรรมดา เป็นสิ่งที่เขารักเขาชอบของเขาอ่ะไม่ว่าการกินบางทีเราอาจจะไปเห็นอาหารการกินคนอื่นอ่ะที่เราไม่ชอบกินอย่างเงี้ย เราก็อาจจะนึกไปว่าโอ๊ยกินเข้าไปได้ยังไงแบบเนี้ย เหมือนบางทีเหมือนคนที่ชอบดูการกินของคนอื่นมาเปรียบกับตัวเองแบบนี้มันก็มีเนาะบางคนบอกว่าตัวเองกินดีอยู่ดี ไปเห็นอาหารการกินคนอื่นแล้วก็ไปบูลลี่อาหารเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะสำหรับสาวดอย เพราะว่า อย่างสาวดอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่กินง่ายอยู่ง่ายเนาะอาหารการกินที่ว่าคนอื่นเรียกว่าอาหารราคาแพงหรูๆหน้าตาดูดีอย่างเงี้ย คือบางทีมันเราเห็นเราก็ไม่ได้อยากจะกินนะแบบนั้นน่ะ คือทุกคนน่ะมันมีความแบบ เคยชินเฉพาะตัวเฉพาะท้องถิ่นของแต่ละคน เหมือนบ้านสาวดอยนี่ก็โอ้ยกินน้ำพริกผักนึ่งอย่างเงี้ยแกงบ้านๆอย่างเงี้ยโอ้โหอร่อยที่สุดละ แต่คนที่อยู่ในเมืองอะไรเขาไม่ชอบแบบนี้เขาก็จะมองโอ้ยกินเข้าไปได้ไงอะไรแบบเนี้ย ในขณะเดียวกันเราเองเห็นอาหารของเขาอย่างเงี้ย เราก็ จะคิดเหมือนกันนั่นแหละความคิดก็ไม่ได้ต่างกันหรอกค่ะ กินเข้าไปได้ยังไงอะไรแบบนี้ <laughs> อาหารของเขาคือมันหรูสำหรับ อีกคนหนึ่งอีกหมู่หนึ่งแต่มันก็อาจจะ เป็นอะไรที่แบบมันแปลก เขาอาจจะมองอาหารเราไม่น่ากินอาหารของเขาเองก็ไม่ได้น่ากินสำหรับเราในบางอย่างบางครั้งบางทีได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีค่าเสมอเท่าเทียมกันนะคะทุกคนมีค่าหนึ่งชีวิตเท่าเทียมกัน รักกันสามัคคีกันไว้อันไหนที่คิดต่างเห็นต่างก็ ไม่ต้องไปแย้งอะไรกันมากให้เข้าใจว่าเราก็ยังคิดต่างจากเขาเขาก็คิดต่างจากเราได้เป็นธรรมดา แต่เราสามารถที่จะอยู่ร่วมโลกใบนี้เดียวกันอย่างสงบได้เพียงแค่เรา เคารพสิทธิกันและกันเท่านั้นเอง โอเคนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะไม่ต้องดูหน้าดูตากันแล้วเนาะนี่มาถ่ายให้ดู ก็เอาให้ดูใกล้ๆไปเลย โอ้เครื่องร้อนแล้วนะเนี่ยอากาศก็ร้อนด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชม <laughs> พูดผิดตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกแชร์นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝาก โปรโมทงานสินค้าของสาวดอยสตอรี่ส่งต่อออกไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยดูข้างนอกแดดจ้าเลยจ้า ดูนี่ถนน